เอ่อคุณนภาไล่โบเคียวมัน
โอ้ซื้อ
เด้อค่ะเด้อแอดมินเอาน้ำดื่มมาถวายพระอาจารย์ค่ะเพิ่นเพิ่นถวายน้ำดื่มพระอาจารย์สองร้อยบาทแล้วก็ฝากใส่ซองค่ะเนาะ อ่า
คือก็สิลงมานั่งวัดมันจัก
เจ็ดหนึ่ง
สิบห้านาทีละ
อ่าชาแนล
ไปกินนอนห้องประหงอยู่
อ่าตั้งทรงพระอาจารย์ค่ะ
บ่บ่ใครนอนหรอก
สาธุสาธุสาธุ
บ่ใครนอนปานใดเด้
ครับผมแอดมิน
แต่คนมาก็ทำท่านอนซื่อๆทำท่านอนให้เขาว่า
อืม
ให้เขาว่านอนหลับ สองอ้ายสองอ้ายหนึ่งมานี่ล่ะสองอ้ายหนึ่งมาหั่น
ผู้ใด
อ่ายังไง
มาซองมาซองเบิ่งอื่นอยู่นี่โอ้ยเดี๋ยว
อ่าเสียงอื่นเสียงอื่นค่ะท่านผู้ชม
เสียงเอื้องครับ
เดี๋ยวซั่นดอกสุดถอยซั่นดอก
<laughs> เสียงเอื้องห้องครับอยู่โคกอยู่ป่า
อืม
อ่าเมื่อนี้แอดมินได้เดินทางมาเอาน้ำมาถวายตามจุดประสงค์นะครับเด้อ น้ำมาถวายแล้วก็
ฝนก็ตกอยู่ดอกประมาณ
ปัจจัยนี้เนาะครับเนาะ
สี่ทุ่มกว่าแล้วฝนตก
ท่ามกลางเสียงอื่นค่ะวันนี้นะสงสัยสี
เอ่อเสีย
มันลดเสียงซื่อๆเด้ปกติมันดังกว่านี้สิเว้ากันบ่ได้ยินบ่ได้ดอก
อ๋อ
จักหน่อยเห็นเอาสองร้อยออก
บรรยากาศดี บรรยากาศดี
ฟังเสียงอื่นของฟังค่ะ
อากาศเย็นมื้อนี้
อ่าฟังเสียงเอื้องมื้อนี้ครับ อ่าแอดมินเดินทางมา
ได้
หาอ่าแนวทางตามต่อ
แจ้งแจ้ง
พระธุดงค์เนาะครับเนาะเอาบรรยากาศเนาะ บรรยากาศดี
เกี่ยวสองเกี่ยวเนาะ
ครับผมอ่า แดดก็บ่ฮ้อนเนาะล้างฝนตกอีเนี่ยเสียงที่ได้ยินอยู่นี่ก็คือ อ่า เสียงอ่าจากธรรมชาติครับเสียงอึ่ง นะครับเนาะเสียงอึ่ง อ่าเว้ากันแทบสิบ่ได้ยินเสียงนะครับเด้อสำหรับเสียงอึ่ง เนาะ หลายครับผม อ่า เขตอภัยทานยาว่าซั่นเด้ อาจารย์ว่ายาแท้ๆเขตอภัยทานแถวนี้เอออย่ามาแย้ม เลี้ยงไว้นะครับเนาะอนุรักษ์ไว้ <laughs>
อะไรไม่เป็นไรนะฟังพูด
โอ้ บอกให้เพิ่นไปซื้อ
เงินนี่บ่ครับ
อืมก็บอกสามแปดนี่ล่ะตัวหนึ่ง ก็ซื้อ
สามแปด
ก็เรียกว่าซื้อขึ้นเป็น เก้าสามนี่ซื้อเป็น สามเก้าซื้อขึ้นเป็นเก้าสามซั่นดอก ถ้ามันออกมันสิออกเก้าสามซั่นดอก
อืม
มันถือสิบ่ออกสามเก้าดอกว่าซั่น
โอ้เก้าสาม
อืมแต่มันขึ้นโอ้เลข
สามแปด แล้วก็
อืมเมตตา
เฮ้ยเขียนเอา
อืม ตัวได้แล้วครับ
มาบอกกัน กูบ่ว่ามาหันล่ะ
เป็นเขา
สองสามโมงสอง โทรมา เขาบอกเพิ่น
บอกเจ้ามือบ่
บอกผู้ขายเลยล่ะ <coughs> เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเอารถเงิน
อืม
เงินเงินซื้อ อยากทำ
เจ้ามือเขาเจ้าเดี๋ยวมาหาอย่างเจ้ เออ
สี่สอง เขียนตามลงไปอีก เออ สี่สองเขาว่าตัวนี้ ราคาหาล้านเขาว่าเสีย
อืม
สามแปด
อืม
สี่เก้าสี่
อื
เลขมันสี่ว่า
ม
โอ้ อ้าว
อืม
โอ้มาแล้ว
หลังจากซื้อเก้าสี่ก็ซื้อ <coughs> สี่สองก็ซื้อสี่สามทงไปไงนั่นเอาน้ำบ่ ซื้อสี่สามน้ำ เขียนไว้ซ้ำนั่นล่ะ มีซ้ำนั่นล่ะ
สี่สาม
อืมสิซื้อขึ้นเป็นสี่สามมันเดียวมันขึ้นก็ซื้อ
สี่สองนี่เจ้
เออสี่สองวงกลมเลยถือเลย
อืม
ถือเลยไปซื้อรถ
อัน สี่สามมันกันได้ยังไง
กันซื้อ
ตอนล่างเน้นบ่ นี่สี่สองนี่บ่ครับ
ๆไปซื้อบนราง แต่ว่าคัน
วงกลมสี่สอง
วงกลมเลย เห็นจังหวะถือใส่ความเลย
สี่สอง
ถูกเครื่องไม้ถูกความปูว่า <laughs> อาจารย์ว่า
เออ ถือเลย
อันนี้ดิ
อืม
อันตัวล่าง
อืม
นี่ที่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
พอซื้อสามล้านตัวนี้ที่สองหาล้านตัวนี้ราคามัน
อื ม
อืม สี่สองราคาห้าล้าน
เออ
สามแปดเนี่ย
จ้างต่ำ สามแปดนี่สามล้าน
อืมว่ายจะไปไม่ตัวนี้
พอดีน่ะมันมาใส่บาตรมันสว่าน
ครับผม
มันขี่รถมาเอาก็อยู่รถมึงนี่เด้ท่านดอกรถมันก็สามเก้า
อืม
หกสี่แล้ว อยู่รถมึงนี่แล้วท่าน มึงมาเรียกหยังอยู่รถเหนียว เก้าหกสี่เดี๋ยวมึงว่าตัวหลายๆระวังเก้ากับสี่ มึงว่าตัวเดียวกันเออนั่นละที่เอาท่าน
อืม มันก็ตัวเดียวกันเนาะ เอ่อหกสี่เก้าสี่
นี่เราไปซื้อเลยสี่สองนี่
อืม
ซื้อแล้วล่ะ มันไปซื้อขึ้นสี่สามก็ซื้อ
กันหน่อยหน่อย
ที่ซ้ำนี่ แล้วในตัวนี้ก็ก็ก็ซื้อของสี่ได้เลยเก้าเลือสี่เก้า สี่เก้าสี่สี่เขาซื้อสี่เก้าสามสี่ก็ได้อย่างสี่นะเพื่อเอาตัวนี้ดึงมานี่
โอ้ครับผม
เพียงแต่ว่าตัวนี้ใหญ่มานี่ซื้อสี่สี่ก็ได้
อืม
เพราะอย่าไปเขียนหลาย
เนาะจัก
อืม
มันสับสน
หน่อยเนาะ
จับเอา ทำนั่นละถือแล้ว
เงียบเงียบ อาจารย์ว่าถูกแล้ว
อืม
ถือแล้วไปซื้อสี่สองหลายๆ
<laughs> ถูกแล้วค่ะ
อืมเชียงเชียงไม้ถูกความ
เออ สี่สองก็เรียกว่าเสียวินคือข่อยไปนอนตะกี้อีนั่นมันมาบอก แปดสองมันบ่บอกได้ ก็เลยว่าว่ากับประการนี่แหละมันสิซื้อตัวใดการมันว่าซื้อแปดสองสองแปดเนาะมันบ่ถือ
อืม
เว้ากันอยู่ว่าฮอดพูดพอกเนาะ บ้านอ่างเนาะ
<laughs>
กลับขึ้นมาอยู่กลับจนฮอดปากเจ้าพุ่นสองทุ่ม มันสิซื้อตัวใดวะซั่น
พี่น้อง เอฟ ซี รอค่อย บ่ต้องถามจวด
ถือกเลย
คือเลย
อืม
สี่สองนี่ไปยกเข้าเลยอีได้ขาย
อื
สาธุค่ะ
ม
เออ
เดี๋ยวยกเขาได้เลยครับผม
อาจารย์ อ่าพระอาจารย์เจ็ดแปดสาม
อืม
ฉายาเพิ่นเนาะเพิ่นมีฉายาเด้
อาจารย์เจ็ดแปดสาม
อืม
อืม
อัน
ยกเขาเลย
บ้านนี้ก็ มันก็มาบอกแปดสองเนาะบักการก็สิซื้อแต่แปดสองสองแปดเนาะ มันบ่ถือ
อืม
มึงไปซื้อแปดแปดซั่นเนาะบอกมัน นี่ลักษณะนี้คือกัน คันผีมาบอกกันลงท้ายด้วยสี่สองห้าสองหกสองสิมันเป็นลักษณะสามตัว
อืม
มันมันเขาก็เบิ่งว่ามันสิเป็นเลขเป่าบ่สมมุติว่าเขาบอกเจ็ดสองอยู่
ครับผม
มันสิเป็นเลขเป่าบ่มันสิเป็นเจ็ดเจ็ดบ่จังซี่
อืม
เขาก็ซื้อสองเจ็ดนำจังซี่นะ
กันไว้จักหน่อยนะครับเนาะ
เออมันสิเป็นลักษณะเป่าบ่คันลักษณะเป่ามันมาแห้งเขาก็เบิ่งกระแสเขาก็ซื้อเป่านำ ทำนองนั้นจังซี่นะ
อืม
นี่เราเขาบอกยายนุ่ยเมื่อเช้านี่ไปซื้อตัวเดียวนี่ สี่เก้าสี่หมื่นบาท
ครับผม
เขาวาง เอาเสียงสดกันตัวกันจะฟัง
<laughs>
เป็นเด็กใจเลย
เพิ่นมาแต่ไสล่ะ
เป็นพ่อว่าง
โอ้โอ้เพิ่นมานี่
เพิ่นเคยมาหา
โอ้ครับผม
เพิ่นเคยมาหาอยู่แล้ว เพิ่นก็เป็นคนบักตาอยู่แล้วน้องชายเพิ่นก็ไปบวชอยู่บ้าน
อืม
คุณเดชอาจารย์ปีซ่าสิบเจ็ดพรรษา อยู่ นั่นละถือแล้ว บ่ต้อง
อันเขียนไม่ถูกนี่ติ
เออ เออ แต่มาซื้องวดนี้จะถาม
บ่ต้องมาถามอีกติ
เออ
เอาเอาปลดหนี้เลยธกสเลย
ห้วย ฮอด ธนาคาร
อืม
อาคารสงเคราะห์พ้นหนี้รวดซุ่มคู่ซุ่มหยังเป็นหนี้
อืม ไอ้มีหนี้มีสินฟังไว้เด้อ
ยืม เออ ยืมสร้างบ้านสร้างเฮียน
ครับผม
ยืมไป บ่ต้องไปอยู่ดอก ซุ่มมัน <coughs> เขาเฮ็ด ไปซื้อเฮ็ดเป็นของเจ้าของเลย
อืม
แต่ว่าบอกหลานว่าซื้อไปอยู่เฮ็ดหยัง บ้านจัดสรร ซื้อๆเป็นของเจ้าของเฮ็ดบ้านสูงวัดต่ำรวดวางสิจะไปเฮ็ดไง
อืม อยากได้อิหยังดีไซน์เอาติ
อืม มันก็ไปหาไม้มา ตกแต่งภายใน
ยกจะเสียงคือ
<laughs> โอ้สี่สองกะ
เออ
ถึกแล้วล่ะมันสิกันหยัง
เออถือแล้วเจ้
เอออากาศก็ดีเหมาะพร้อมนี่เห็นบ่นี่
อึ่งก็เสียงดังค่ะวันนี้
เออบรรยากาศเจ้
เออเหมาะ
อืม
ประกาศ
อากาศดี
อิสระพัฒน์
เออ
ผู้ใดอยากเฝ้า
บ่มีผู้ใดรบกวนเลย
ผู้ใดอยากเป็นไพ่เฝ้าสวดพระ
<laughs>
ลม
เออ
อาจารย์เมตตามาแล้ว
เวียวเวียอยู่นี่ มันเป็นโชคตัว ว่านเขาเอาน้ำมาให้เขาว่าเรื่องนี่ล่ะฝนสิตกว่าซั่น
บรรยากาศดีครับเนาะ
คันเอาน้ำมามันเป็นฝนสิตกโลดว่าซั่น
บรรยากาศดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม
ว่าคันมีเอาน้ำมาให้เจ้
อืม ตัวก็ตกตัวซั่นดอกก็เป็นตกอีหลี
อืม
กูไปหาไตอึ่งดอกมื้อเช้าเขาก็เอาอึ่งมา ต้มมา กูกูบ่ได้คาร่ำหยังดอกซั่นดอก
อืม
กินได้หมดแล้วว่าซั่น
โอ้ยครับเนี่ยนี่ก็สิไปหาลอตเตอรี่แล้ว
ไปซื้อเลยไปซื้อ
ถ้าได้เขียนเขียนไม้ถูกไปปะเนี่ย
อายุเพิ่นเขียนตัวเดียวกันเนาะ
เนาะ
ไปซื้อด้วย ก็เลย ซื้อ สี่สี่ เอาเก่ามาไว้ข้างหน้าก็ได้เอาเก่าไปไว้ข้างหลังก็ได้ตัวละร้อยบาทก็ก้อนก็ได้เอาวางสิ
อืมก็คือหกประตูที่แน่นะครับเนาะ
เออ แต่ว่ามันเป็น จังซี่ล่ะกับหลังหันกัน เรียกมันบ่เป็นหกมันเป็นเก้า
อืม
มามาพิจารณาเบิ่งแล้ว เพราะว่าเขาเอาพระมาให้หมู่บ้านเขาก็เอาพระมาให้เบิ่งเด้
คือพระยังครับ
พระ จังซี่แหล้ว
ถ่ายรูปไปพร้อม
นี่พระจังซี่แหล้ว
อืม พระโตบอก
อืมพระเก่า ทำพระกิ่งแขนข้ออะไรแต่ว่าสูงประมาณจักนิ้วกว่าสองนิ้วใช่ไหม
อืม พระโต
กับเงินห้างหนึ่ง
อ่าห้าง
เบิ่งบ่เงินห้าง
เคยเขาเจ้าเอาไปใส่เฮ็ดเลขอยู่
เหมือนเงินห้างอยู่หั่น
เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าไปเฮ็ดเลขอยู่เงินห้าง เงินห้างเงินเหรียญห้ารุ่นเก่านี่ร้อยห้า
อืม อย่าว่าไปซื้อเพื่อจะของอย่าว่าอย่าว่าบ่ซื้อไปเรียกตัว
เอ้าผมก็สิซื้อตัวผมถ่าคือกันเนาะ
ซื้อ
ผมซื้อนำอาจารย์นะงวดนี้
ซื้อเอาเก้าเก้าสี่สองก็ได้ เก้าสี่เก้าสามสี่สามเก้าสี่สามก็ได้จังซี่นะ
ครับผม
ครับอยู่นี่ล่ะ อืม
อืม
เรียกดีมากเก้ามาสามมาสี่จังซี่
อืม
มันสิประกอบกันอยู่นี่ตัวนี้เป็นตัวร่องได้อยู่นี่
อืม
ที่ว่าถือยักแสนสองแสนตัวนี้ซื้อ เมียไม่สิบล้านหกสาม
<laughs> บ่ทันเลยบ่
เออ อีหลี เขาบอกยายหนุ่ยแล้ว
อืม
เดี๋ยวเท่าใดข่อยสิบอกคนไปยกเขามันหรอก วันมื้อเล็กว่าจะมื้อหนึ่งก่อนวันที่หนึ่งก่อน
อืม อืมเขาไปหาซื้ออยู่ว่านสี่สี่สี่หก บ่มีมันเลขพศ
อืม
ผมไปหาซื้ออยู่
ครับเรื่องสองหกนี่คือมันหมู่บ้านมันเป็นเลขกัน
เออเพิ่นให้สองหก
วันที่ก็คนเชื่ออยู่ดอก สองหกเพราะว่ามันเป็นวันอหย่าง
วันที่หยังสอง
วิสาขบูชา
แล้ว
สองหกวันอะไรล่ะ
วันวิสาขบูชาเมื่อวาน
มันมีแต่วันแรงงานเลยเด้วันที่หนึ่งนี่ที่เรียกบ่ออก
ว่ามันเป็นวันวิสาขบูชาวันวันเพ็ญเดือนหกมา
เจ้
เออ
สองหก
เออ
ที่ ภาษาที่ภาษาเพิ่นให้
เออสองหกนี่แหละสองหกมันมีปัญหาอยู่นี่ ว่าอาจจะเป็นหกหกก็ได้
สองหกเด้
เออหก ออกมารักษาสิมันซื้อยากคืออย่างต้นเลข จะไปซื้อแล้วสองหกนี่หันมันก็บ่ไหวมันก็เป็นหกหกก็ได้ หรือหกหกมันกำลังหันไปเก้าเก้าก็ได้ มันเลยซื้อยากการซื้อเลขซุมก็คือตะกี้
อืม แต่ว่าอันสองหกนี่ ที่หมอทำเพิ่น ส่งบ่บ่ปานใดบ่คือตัวนี้
เออ
ที่เพิ่นห้องมาที่แรกจน รถคิงซีเมนต์เลย นี่
อย่างแล้วไอ้วี่นั่งอยู่ห่างกันซ้ำนี่
สี่หกสี่
ต้นต้นผ้าคุณเนาะ ย่างออกไป ศาลาพักศพก็อยู่สันเขาก็เลยย่างไป ศาลาพักศพ จอดรถอยู่
ถ้าสองหกนี่ที่ว่าได้ตัวสามตัวแล้วสองหกนี่บ่บ่บ่แห้งปานใด แต่ว่า ตัวสี่หกสี่นี่เพิ่นเฮ็ด
แต่ว่าตัวเลขสามสี่ที่ว่าอยู่นี่นี่
นะ
มันเป็นตัวร่างตัวกันได้คือกันสามสี่
โอ้
อืมเป็นตัวกันไว้ซื้อจัก
ใส่ใส่ใส่สามสี่
ร้อยเศร้า นี่นะ
หมอทำเพิ่นมา
อ่า
ว่าสิมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
เออว่าจะมาเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นได้ว่ามันบ่แห้ง
เนี่ย
เพิ่นบ่อยู่
ก็
เพิ่นก็เลยพากันไปทางพุ่น
อืม ก็เลยเพิ่นย่างไปทางนี้ละ ว่าผ่านผ่านมาก็ต้องมีตัวหนึงบอกว่าสามสี่
อืม
เนาะ สามสี่เออแม่น อืม
เลขของพ่อใหญ่หมอธรรมมันมีสาม สี่หกสี่กับ
อืม
สามสี่กับสองหก
มีสามสี่พร้อม
สามสี่มันอยู่หม่องนี้
อืมสามสี่อยู่ภูมินี่ ว่าเพิ่นให้สามสี่
ซื้อนักๆก็ซื้อ เก้าสี่สี่เก้ากับสี่หาสี่สอง
อืม
เคยบอกคนสี่สองตอนนั้น โอ้ย วันน่าเสียคือมัดบาทนะ สี่สองสองสี่สอง นี่ล่ะลังเที่ยก็ให้คนไปจังซี่ล่ะเจ็ดเดียวลังเที่ยก็บอกแค่เก้าสี่เก้าสี่เท่านั้นเด้ลังคนมาหา เขาก็ไปนำสี่เก้าสี่จังซี่ลังคนบ่ซื้อสองตัวเขาก็บ่ถือ
ว่าบอกคำนั้นก็ยังสิบ่
เอามันบ่ถือได้ลังคน เห็นบ่บางนั้นมันไปขุดลักหัวให้ มึงขุดลักหัวอยู่นี่มึงย่างหลายมึงก็ได้สองพันห้า แต่ว่ามึงซื้อเลขของกูนี่แปดห้าสี่แต่ว่า มึงก็ไปซื้อแปดห้าสี่แล้วนำเอาเลยค่าชุดลักหัว มันก็ออกแค่ห้าสี่มันบ่ถือจักบาท
<laughs>